บอกรักเขาหอมเขาอะคือแบบโอ้รักพี่หนึ่งพี่จะรักตัวเองมากขึ้น
อืม
จะรักตัวเองมากขึ้น แล้ว พี่จะเขาเรียกว่าถ้าพี่ต้องการให้ซอสจัดการชีวิตของพี่ให้ซอสจัดการสิ่งดีๆง่ายๆสบายๆพี่ต้องอยู่ในคลื่นที่ซอสเขาอยู่ คือเดี๋ยวให้โค้ชอองทิพย์ไปลงในห้อง21วันนะสีเดี๋ยวจะส่งให้ไอ้ภาพสเกลอารมณ์
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ถ้าเราไม่อยู่ในคลื่นสีม่วงอารมณ์รักมีความสุขเบิกบานใจ happy ดีด้าเราจะไม่สามารถจูนกับจักรวาลได้
อืม
ถ้าเราอยู่ในคลื่นนั้นเราจะจูนกับเขาได้แล้วเขาจะเหมือนอยู่ในร่างของเราอะ แล้วสมองเขาจะจัดการทำงานเรื่องยากเธอไม่ต้องเธอนอนเป็นผักเปียกเธอจูนไปเธอมีความสุขเธอ happy ดีด้าเดี๋ยวฉันจัดการเองเขาจะจัดการเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเราเพราะฉะนั้น เขาลองเหมือนตอนเมื่อก่อนเขาลองที่ทำหนักทำเหนื่อยถูกไหมได้เหมือนกันผลลัพธ์ ได้เหมือน
เออมันเป็นแบบนั้นจริงๆ
กัน
vibration หรือความเหนื่อยการที่บังคับตัวเองขึ้นมาทำอ่ะ มันไม่สบายเท่ากับทุกวันนี้ เธอดูสิแบบว่ากำไรมาวันละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแบบมาแบบ
ง่ายๆเลย
<laughs> อยู่เฉยๆก็
มาแบบง่ายๆเลยอ่ะของโค้ชลองทิพย์อ่ะ
มาแบบฉัน
ยังไม่ถึง
มีความสุขอ่ะ
ครึ่งเดือนเลยอ่ะเท่าไหร่แล้วล่ะไม่ถึงครึ่งเดือนแล้วโค้ชลองทิพย์ไปที่
160,000กับ170,000 ไหม
160,000 แล้วอ่ะนะคะไปที่160,000แล้วอ่ะโค้ชเอวายโดนปีช่องไป2วันนะคะ
อืม
ธรรมดามันต้องไปเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเสกมาใหม่เดี๋ยวเสกมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้อย่างที่พี่ต้อมบอกนะคะเราต้องนะคะ จูนเป็นเนื้อเดียวกับเขาอะแล้วเราจะ มีความสุขเนาะ แค่เราไม่ต้องพูดกันอะมองตาก็ยิ้มแล้วอะมองตาก็ยิ้ม มองตาก็เรียกกันว่าซอสนะเนี่ยต่างคนก็ต่างเรียกกันว่าซอสนะโค้ชลองทิพย์ก็เรียกโค้ชเอวายว่าซอส โค้ชเอวายก็เรียกโค้ชลองทิพย์ว่าซอสนะบางทีก็จักรวาล
เรียกน้ำหนึ่งว่าซอสเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเราคือหนึ่งเดียวกัน
ซอส
เราคือหนึ่งเดียวกันถูกไหมคะแล้วเราจะมีความสุขมี happy หลั่นล้าซึ่งเอาจริงๆอ่ะคือก่อนหน้านั้นที่ว่าเจอดอกบริดอ่ะแล้วเรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันอ่ะ โค้ชเอวายก็ใช้แรงมนุษย์ทำเหมือนกัน6เดือนแรกเหนื่อยมากโค้ชลองทิพย์ก็ไม่มีกลุ่มแบบนี้ก็ให้โค้ชเอวายเนี่ยไปเรียนกับบริษัทซึ่งตอนนั้นโค้ชเอวายลืมเรื่องนี้ไปเลยไม่ได้จูนนะคะแต่ว่ามีตรรกะเพราะว่าหนี้เยอะตอนนั้นคือแบบว่าตรรกะมากแล้วก็ลืมจูนซอสซึ่งมันจะเหนื่อยและหนักแต่พอเรา
เออ เออ
คือเรียกว่า
มีคนถามว่า น้องทิพย์มีเทคนิคอะไรที่ทำให้ตัวเองพลังงานสูงมันเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้ว
ทุกคนมีเหมือนกัน
คำว่าพลังงานสูง
มันเป็นธรรมชาติของ
มันเป็นธรรมชาติของคุณของเรา
ทุกคน ทุกคน
ของทุกคนมันคือเรื่องมันคือธรรมชาติของคุณคุณแค่ต้องกลับไปเป็นตัวเองมันง่ายมากคุณไม่ต้องบังคับให้ตัวเองมีพลังงานสูง
ใช่
ไม่ต้องบังคับเลย แต่แค่คุณ กลับไปเป็นตัวเองที่แท้จริง
พี่ไปเรียน
ไว้มันจะสูงขึ้นตามธรรมชาติ
EP 8ไปเรียน EP 8 21วัน
วันนี้กะว่าจะแบบวันนี้ก็จะกะว่าแบบให้โค้ชเอวายมาแชร์น้ำหนึ่งมาแชร์แล้วก็กะว่าแบบวันนี้จะเอาไปถึงสมาธิจูนซอสเลย จุด
โอเคค่ะ
ต้นกำเนิดเอาไหมของขวัญปีใหม่ พิมพ์มาว่าฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ
เออใครได้ข้อมูลชุดนี้นะ บอกเลยว่า โอ้โห ข้อมูลชุดนี้นะคะ
แพงมาก
ครึ่งแสนนะ
มันไม่ใช่ครึ่งแสนมันเป็นแสนโอ๊ยมันเป็นกี่ล้านอะฉันมีประสบการณ์มา
อ๋ อแบบ มันไม่มีใครมาบอกแบบนี้นะ
มันแปลงด้วยเงินไม่ได้ เงินซื้อไม่ได้
ใช่
เพราะว่า
มันไม่มีใครมาบอกนะ
เออ
ไม่มีใครมานั่งบอกนะคะ
ลบไลค์เนาะใครอยู่ก็ได้อะ
อ่ะ ก็โอเค ก็โค้ชเอไว้ก็ขอบคุณโค้ชรองทิพย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณโอกาส ขอบคุณดอกฤทธิ์ขอบคุณทุกสรรพสิ่งอ่ะขอบคุณตัวเองด้วย ก็คือเราก็คือหนึ่งเดียวกัน ขอบคุณพี่ๆทุกคน ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ เพราะเราคือหนึ่งเดียวกันที่ทำให้โค้ชเอไวมีวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนก็สามารถทำได้ เพราะว่าโค้ชเริ่มจากคนที่ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อน ครั้งแรกในชีวิตที่จับดอกฤทธิ์เป็นออนไลน์โค้ชก็ทำได้ TikTok ก็ไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้โค้ชเป็นตัวอย่างให้ดูว่าโค้ชเริ่มจากศูนย์นะคะ เริ่มจากติดลบ500,000ด้วยซ้ำแล้วก็1ปีเนี่ยทำได้หลักล้านเนี่ยนะคะ แล้วก็รับรายได้หลักแสนต่อเดือนแบบง่ายๆสบายๆเนี่ยทั้งที่อยู่บ้านมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยพี่ๆทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และพี่ๆทุกคนเนี่ยที่โชคดีที่อยู่ในองค์กรฟินมอร์เนี่ยคือเราให้ความรู้ในเรื่องของการตื่นรู้ว่าพี่คือใครต้นกำเนิดของพี่แท้จริงแล้วในตัวตนของพี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่พลังอำนาจอยู่ในตัวของพี่ ถ้าพี่ตื่นรู้ พี่จะ alert แบบนี้แหละ พี่จะนอนไม่หลับ พี่จะ แบบโค้ชลองที่แบบโค้ชเอวาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็ทุกคนโชคดีแล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาเจอกันและอยู่ในองค์กรเดียวกันไม่มีเรื่องบังเอิญแน่นอน พี่ก็ อดีต